หลังจากที่ผมได้ใช้เวลาอันยาวนานในการ drop โล่ mini boss ทั้งในไลฟ์สดและก็เบื้องหลัง ในที่สุดผมก็ได้มันมาในกระเป๋าผมเป็นที่เรียบร้อย แต่ความทรมานครั้งนี้ยังไม่จบ เพราะว่าผมจะต้อง drop โล่ mini boss ตัวนี้ให้กับเมลนักแปลธาตุของผม และก็เมลแฟน แต่หลังจากนั้นผมก็ได้ใช้เวลาไปประมาณเกือบสัปดาห์ด้วยกัน เออ มันก็ถึงสัปดาห์นั่นแหละประมาณ เจ็ด วัน drop โล่ mini boss ให้กับเมลแฟนผมครับจนกระทั่ง drop เป็นที่เรียบร้อยครับผม แฟนเป็นคน drop ได้นะ ส่วนตัวผมเองเนี่ย bot ให้ตอนกลางคืนครับ แล้วได้ตันมา แต่แฟนมา drop กลางวันครับ ตีสี่ตัวได้รูเลยครับผม เยี่ยมมากๆครับ เจ็ดวันที่เสียไปนี่คุ้มค่ามากเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านด้วยนะฮะ อยู่ผมเก้าสายขาว วันนี้เรามาอัปเกรดในส่วนของโล่ mini boss หรือว่าลูซิออนคูนั่นเอง อ่านผิดยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมภาษาไทยผมไม่ค่อยแข็งแรงนะ คือมีคนทักผมแล้วแหละ เหมือนจะมามูรี่ผมนะว่าเออทำไมภาษาไทยนี่ไปเรียนจากไหนมาเนี่ย ไปเรียนจากโรงเรียนไหนมา คือขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมอาจจะอ่านผิดหรือว่าจะเขียนผิดนะครับ แต่อย่างว่าแหละใครจะพูดภาษาไทยได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อ่านอ่านถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขียนถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีจริงไหมเนี่ยในในประเทศไทยเราเนี่ย <laughs> มันอาจจะมีนะครับ แต่หาได้น้อยแล้วนะครับ ที่จะเขียนถูกแบบเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอง โอเค เพิ่งนอกเรื่อง ผมอยู่ที่เมือง ดีออสนะครับ เราจะมาอัปเกรดในส่วนของ ลูซี่ออนคู หรือว่าโล่ mini boss นั่นเองนะครับ นี่ผมจะให้ดูหน้าตามันนะ นี่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ อย่าหาว่าผมอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ ไอโล่นี่แม่ง drop ยากจริงนะ ใครที่มีหลายๆอันนี่คือแบบต้องขยันขนาดไหนเนี่ย แต่ผมกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในนั้นครับ เพราะว่าผมต้องใช้ เอออย่างที่เห็นในข้างต้นครับ ใช้อีกอันนึง เออ กับเมลนักแปลธาตุ <laughs> ความทรมานยังไม่จบนะครับ เราจะต้องไป drop กันต่อ ขอเวลาแค่ภาพนิดนึง อ่า เอาไปทำปกคลิปเขาไม่มีอะไร มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ option กันเลยดีกว่านะครับ ว่าเขาเพิ่มอะไรบ้าง ก็จะมีเพิ่ม ดี อี เอฟ และก็ เอ็ม ดี อี เอฟ นะครับ เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลเวลนะครับ แล้วก็ต้านทานอาวุธและเวทบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อ่า เมื่อกี้ผมกดผิดนะครับ คือมันให้กดที่เหล็กอ่อน ซึ่งไม่รู้ว่าทำไมที่นี่มันเขียนว่าเหล็กอ่อน ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค มาเลือกที่หมวดหมู่นะครับ เลือกที่อุปกรณ์เสริม แล้วก็นี่ครับ ลูซี่ออนคู ดูครับว่าใช้ของอะไรกันบ้าง หนึ่งนะครับผมใช้น้ำค้างส่องแสงนะครับ ห้าชิ้น แล้วก็กระดองสะท้อนแสงนะครับผม ยี่สิบ ชิ้น แล้วก็โล่มีรอยร้าว สามสิบ ชิ้นนั่นเอง แล้วก็เงินอีก สามแสนสปีน่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าหลังจากที่อัปเกรดแล้วเพิ่มอะไรกันบ้าง มันก็จะมี ดี อี เอฟ นะครับ และก็ เอ็ม ดี อี เอฟ นะครับ เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลเวลนะครับ แล้วก็ต้านทานอาวุธและเวทบวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บวกเพิ่มไป สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ ลดขอบเขตนะครับ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดอัตราส่วนบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือใครมีโล่นี้นี่คือแม่งจบทุกอย่างอ่ะ ไม่ต้องหาอะไรใส่เสริมเลย พาลาดินใส่ได้ หลายๆสายใส่ได้ครับผม พาลาดินหลักๆเลย ต้องมีแน่นอนนะครับ อ่า อัปเกรดเรียบร้อย <laughs> ในที่สุดฉันก็มีโล่ mini boss ใช้กับเขาสักที ความพยายามของฉันไม่สูญเปล่าแล้ว นี่ไง <laughs> ภูมิใจเล็กๆ <laughs> เพิ่มมาจำนวนมากเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ drop อุปกรณ์ชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะครับผม ไปกันเลย ของชิ้นแรกนะครับผม เราจะไปในที่ที่ drop โล่ mini boss นี้กันเลยครับ ก็คือเมืองแซนโทเรียนั่นเอง มาทางนี้เลยนะครับ โอเค มาถึงแล้วครับ ไม่ไกลเลยใช่ไหมล่ะ แต่โล่เออลิ้นพันกัน แต่ drop โล่ mini boss นั้นยากเสียกว่าการเดินมาหามันซะอีก <laughs> โอเคสำหรับตัวที่ drop น้ำค้างส่องแสงนะครับ ก็จะ drop จากอีพวกดอกไม้ที่อยู่นะบริเวณตรงนี้เลยนะครับ และก็นี่ครับไอตัวนี้ครับที่ drop และก็ที่ผมจะพูดเมื่อกี้คือไอ้ mini boss ก็เกิดที่ map ที่สองนี้เช่นกันครับ เกิดในบริเวณนี้เลยครับผม เออ มันจะตัวสีชมพูนะครับ เดี๋ยวจะแปะภาพให้ดูนะ โอเค เราไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่านะครับ ยากมากครับทุกคน ต่อมาเราจะว้ามาที่เมืองคาเคอุระนะครับผม เพื่อที่จะไป drop ในส่วนของโล่มีรอยร้าวนั่นเองครับ มาทางนี้เลยนะครับ มาเรามาถึงกันแล้วนะครับผมกับตัวนี้เลยนะครับ เทพมารนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปดูตัวสุดท้ายเลยดีกว่านะครับ ต่อมาเราว่ามาที่เมืองปิราเนซ่านั่นเองอ่าผมขอบอกไว้สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มาทางนี้ไม่ได้นะครับ ก็ให้ใช้วาร์ปเออทุ่งราบมาวินหรือเปล่านะ ถ้าจะไม่ผิดนะ มันจะอยู่หลังบอสจีดูนะครับ แล้วก็มันจะมีเส้นทางหนึ่งที่จะเลี้ยวมาและมาทางนี้ได้นะครับ แต่นี่ผมไม่ได้เดินให้ดูนะ นั่นก็เพราะว่าเวลาอัดคลิปของผมในวันนี้หมดแล้วนั่นเองนะครับ ก็เห็นนาฬิกาได้ไหมครับ ก็ประมาณเที่ยงคืนแล้ว เพราะฉะนั้นผมขอไปนอนหลับพักผ่อนบ้างนะครับ หลังจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆเนาะ โอเค drop ตัวนี้เลยนะครับ นี่นี่นี่ตัวนี้เลย ก็จะ drop เป็นกระดอง เอ่อ อะไรกระดองสะท้อนแสงนะครับ ใช้ประมาณ สามสิบ ชิ้นนั่นเอง เอ้ย สามสิบอ่ะ ยี่สิบ ในส่วนไอ้โล่มีรอยร้าวใช้ สามสิบ ผมพูดผิดหรือเปล่านะอันนั้น เออจำไม่ได้นะครับผม โอเคไม่เป็นไร อย่างน้อยๆเราก็ได้พามาดูแล้วนะครับ ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ monster ทั้ง สาม ชนิดที่ใช้ในการอัพโล่ mini boss นั่นเอง โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับผมและส่วนตัวผมเองเนี่ยคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ